สวัสดีครับ OEM Racing Shop พุทธมณฑลสาย 4 ครับ วัยรุ่นพันเทอร์โบรู้จักกันดีที่นี่ จบที่เราเบาที่สุด วันนี้โอกาสดีเวลาเหมาะ City ซีดาน ทั้งสองสี พันเทอร์โบ 4 ประตู ทั้งสีขาวมุกแล้วก็สีดำมาเจอกันมาพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาที่ OEM พอดี ก็เลยมาจัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยเริ่มที่คันสีขาวนี่ก็หล่อเหมือนกันครับหล่อๆเลยแหละ เป็นล้อ MF8 Mugen MF8 ขอบ 15 เบรก AP สีแดงเหมือนกัน ส่วนชุดคาร์บอนเป็นของทาง AZC ทั้งคัน หล่อเหลาเอาการมาในธีมแบบ clean clean รถขาวล้อขาว ถือว่าเป็นแนวทางครับรอมาดูสีดำแบบดุๆคุมโทนเหมือนกัน นี่ก็คุมโทนเป็นรถสีดำล้อสีดำเบรก AP 7600 สีแดงเหมือนกัน ส่วนคันนี้ลำนี้ชุดคาร์บอนลิ้นรอบคันเป็นของทาง OEM Racing Shop ครับ ลิ้นหน้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเราเวอร์ชั่น 2 เป็นทรง 2 ชั้นครับ นี่ฟิล์มฟ้าใสคันนี้รอคันนี้ยางแลนเซลคันนี้ยาง Firestone 195/50 คันนี้ 205/50 ครับ fitment เพื่อนๆก็ดูแล้วกันครับ ชอบแบบไหนชอบยางแน่นๆอวบๆเต็มๆ หรือผิวๆ clean ๆก็สีขาวโหดๆดุๆแน่นๆ ก็เป็นสีแดง ไว้มาเจอกันครับ วัยรุ่นพันโบที่ OEM Racing Shop ติดต่อมาสอบถามทางเพจ OEM Racing Shop หรือโทรหาผม 0849252694 จบที่เราเบาที่สุดครับ ไม่ผิดหวังคำนี้เจอกันครับ สวัสดี